สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากหยุดไปสามมือ ตอนนี้มาถึงแล้ว เราอยู่ที่หมอชิดสองค่ะ แม่สวัสดีจ้า หันมาเบิ่งพี่นนท์วันนี้เราทำอะไรกิน
ต้มยำไก่ครับวันนี้ต้มยำไก่สูตรใจเกินร้อย
อาด ใส่ พร้อมแล้วตัวนี้ ห่อนห่อน ปาด โอ้ แสดงว่าใกล้จะได้กินแล้วมันบ่ค่ะ
กินแล้วครับ
อาด วันนี้หมอชิดสองเห็นผู้ใดแวบๆบูอยู่หันพระ เห็นไผแวบๆอยู่หันพระเลยเหรอ
เอ่อ พี่แอฟพี่แอฟ
โปรโมเตอร์ใหญ่มากบ่มื้อนี้
มอเตอร์ใหญ่มาก
ปาด สุกแล้ว เสร็จแล้วยกยกยกนายยก ไปเลย โอ้มื้อนี้มามาท่วมจังหวะกับเขาแล้วพอดีตัวนี้แม่
บ่แม่นเพิ่นตั้งนาฬิกาไว้แล้วบ่
โอ้ย
อันเดี๋ยวอีแม่ถามขึ้นก่อนเป็นหยังก่อเป็นหยังก่ออยู่ในรถอยู่ในรถอยู่ใส่ในใส่ก่อเป็นหยังก่อ
ไผ ไผเป็นหยัง
เอ้ย
ลูกบ่ได้นอนเบิดคืนแหม เป็นหยังอยู่ในรถ
เป็นหยังเป็นหยังเอาบอกให้แม่ฟังกันเอา
นอนหลับบ่ได้นอนเบิดคืนอัน
หยุดสามสี่มื้อลูกเป็นหยังลูกบ่นอนคะ
ทั้งสิ ลูกขายออร่าดี ลูกเฮ็ด YouTube พร้อม ลูกตอบแชทเบิดคืนมันนอนบ่หลับยามคืนน่ะ ลูกสิมาง่วงช่วงประมาณสิบโมงไปหาบ่ายแกจังสิเลยกลางคืนนอนบ่หลับเลย ไปอยู่จังซั่น เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนเมื่อคืนนี่ก็ตอบแชทจนว่าแชทถึงบล็อก ขอบคุณพี่น้องค่ะว้านี่แม่มื้อนี้ เฮ็ดต้มยำไก่ หิวแล้วล่ะแม่ หิวแล้วหิวแล้ว พร้อมมากพร้อมมาก พี่บอยก็มาแล้ว บรรยากาศ บรรยากาศคือคืนค่ะเพราะว่ารถหลาย <laughs> พี่น้องยางมาสองทางพี่ พออยู่ เดี๋ยวเมื่อนี้ห้องอวยเวทีใหม่เด้พี่น้อง วันนี้ตั้งเวทีใหม่ หันไปอีกไล่หนึ่ง นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างหน้า พี่ เขากำลังโลกกองค่ะเสียงกับเสียงงางน้องๆกันแต่ก็ว่าสีหันหนาวทางพี่บัดนี้เฮาหันทางข้าง หันทางข้างออกพี่ จะ เขาก็ได้หันไล่หนีมานี่ เนี่ย แต่ก่อนถ้าเสียหันออกทางพี่ค่ะวันนี้เฮาไว้เวทีใหม่ แต่ว่าพื้นที่ของเราก็กว้างขวางเหมือนเดิมนะคะ ทุกระบบพร้อมแล้วอากาศปลอดโปร่ง มาแรงพี่น้องมาให้กำลังใจด้วยค่ะ ให้กำลังใจด้วยนะคะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เต้นหมอลำคืออยู่ไกล พูด น้องๆก็พร้อมแล้วคือกัน มาทาขึ้นแล้วทั้ง พี่บอยก็มาแล้ว มาให้กำลังใจหน่อยนะคะหมูแดง มามวนน้ำกันอยู่หมอชิดสองเด้อค่ะพี่น้อง ไปแต่งตัวก่อนแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ